สวัสดีครับผู้ใช้รถทุกท่านครับ วันนี้ทางร้านมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการถอดแบตเตอรี่ มานำเสนอนะครับ คลิปนี้อาจจะเหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะครับ ที่ใช้รถนะครับ สุภาพสตรีส่วนมากก็จะใช้รถส่วนมากก็เป็นรถเก๋งนะครับ กรณีเกิดปัญหา แบตเตอรี่หมดนะครับ ร้านขายแบตเตอรี่ก็ อยู่ค่อนข้างไกลนะครับเขาจะมาบริการนอกสถานที่ก็ลำบากนะครับ เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ ขั้นแรกนะครับขั้นแรกเลยนะครับ ผมแนะนำให้ท่านสุภาพสตรีหรือในรถเราเนี่ยครับมีกุญแจเบอร์10อยู่แล้วนะครับ ส่วนนอกขั้วแบตเตอรี่ของเราจะเป็นเบอร์10นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับในการถอดแบตเตอรี่ ให้สังเกตดูนะครับที่ขั้วแบตที่ตัวแบตเตอรี่เราจะมีเครื่องหมายลบ เครื่องหมายบวกนะครับ เน้นนะครับเครื่องแบตเตอรี่ของเรานะมีเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกนะครับ ให้เราถอดขั้วลบก่อนนะครับ สุภาพสตรีบางท่านยังไม่เคยถอดเอ๊ะจะหมุนไปทางซ้ายทางขวาดีนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะหมุนทางซ้ายหรือขวาดีให้นึกถึงนาฬิกานะครับนาฬิกาที่เป็นเข็มนะครับ ให้ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ออกแรงนิดนึงครับทวนเข็มนาฬิกานะครับถอดขั้วลบก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับถอดขั้วลบก่อน นะครับ ถอดขั้วลบก่อนนะครับนี่ครับ ถอดไม่ยากนะครับค่อยๆถอดนะครับถอดขั้วลบออกเสร็จแล้วดึงค่อยๆขยับมันออกมานะครับดึงออกมานะครับ ดึงออกมา ต่อไปตามด้วยขั้วบวกนะครับ ผมเน้นนะครับนึกอะไรไม่ออกเอ๊ะจะหมุนไปทางซ้ายหรือขวาดีนึกถึงนาฬิกาเรานะครับนาฬิกาเข็ม ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับตอนออกแรงนิดนึงนะครับ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ ครับเอาใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ดูที่แบตเตอรี่เราก่อน ว่าเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวก ถอดลบก่อนนะครับ ถอดลบ แล้วตามด้วยบวกนะครับ ตามด้วยบวก ตัว ที่แบตเตอรี่เนี่ยมีตัว เขาเรียกว่า เหล็กรัดแบตเตอรี่นะครับเบอร์10เหมือนกันขันออกนะครับ ขันออก กลัวอุปกรณ์หายตรงเนี้ยตรงหน้ากระจกมันมีที่วางไว้ครับ วางเรียงไว้นะครับ วางเรียงไว้นะครับ แล้วก็ยกตัวนี้ออกมานะครับ เนี่ย วางเรียงไว้ เวลาเราใส่เราจะได้ไม่หายนะครับ เสร็จแล้วออกแรงนิดนึงนะครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับ ยก นะครับ ยกออกมา ครับ ยกออกมา แล้วก็อาจจะใช้มอเตอร์ไซค์หรือ รถยนต์เพื่อนๆนะครับ ต้องเอาแบตลูกนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้อง บอกเขาแบบว่าเอารูปแบบเดิมเนี่ยครับ ขั้วเดิมบวกอยู่ตรงนี้ ของฉันบวกอยู่ตรงนี้ลบอยู่ตรงนี้เอาแบบเดิมนะคะ สมมติเราได้แบตใหม่มาแล้วนะครับ เราได้แบตใหม่มาแล้วนะครับ ดูนะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกมันต้องไปอยู่ฝั่ง ตัวนี้นะครับ รถทุกคันจะมีสีแดงๆอย่างนี้นะเราเรียกง่ายๆจำง่ายๆดีกว่าสีแดงๆอย่างนี้นะครับ คือขั้วบวก เราก็ยกออกกำลังนิดนึง ครับ เวลาใส่นะครับ ใส่เราก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เราใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ใส่ตัวล็อกแบตไปก่อนนะครับ ใส่ตัวล็อกแบต แล้วตามด้วย แบต ยึดแบตนะครับ เวลาขันเข้านะครับ เวลาขันเข้านึกอะไรไม่ออกนะครับ ให้นึกถึงนาฬิกาเรานะครับ นาฬิกาเข็มเราเนี่ย เวลาขันเข้าต้องทวนต้องตามเข็มนาฬิกาขอโทษครับ ขันเข้าตามเข็มนาฬิกาเห็นไหมครับ นาฬิกาเราหมุนไปอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ตามเข็มขันให้ตึงมือนะครับ เมื่อกี้จำได้ไหมครับ ว่าเวลาออก เวลาขันขั้วออก จากแบตเราขันขั้วลบก่อนใช่ไหมครับ แต่ตรงข้ามกันนะครับ เวลาใส่นะครับ ต้องใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ ต้องใส่ขั้วบวกก่อนนะครับนี่ฮะ ต้องใส่บวกก่อน แต่เวลาถอดลบก่อน แต่เวลาใส่บวกก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ ช่วงที่เราขันเนี่ยประแจเราอาจจะไปโดนโครงรถ มันจะไม่ spark ไม่ arc นะครับ แต่ถ้าเราใส่ขั้วลบก่อนนะครับ แล้วตามด้วยบวก พอตัวนี้มาอยู่ที่แบตเตอรี่เวลา กุญแจเราไปโดนโครงรถมันจะเกิดการ arc ฟิวส์เราจะขาดนะครับ เวลาใส่บวกก่อนนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ แล้วตามด้วยขั้วลบนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ครับแค่นี้เป็นอันจบสิ้นนะครับในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจากช่างนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับ พึ่งคนอื่นนะครับ พึ่งได้ชั่วคราวนะครับ ถ้าจะพึ่งยาวๆต้องพึ่งตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ